สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Miss Bow Talk กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะที่โบจะมารีวิวกันอีกแล้วค่ะ หวังว่าคงยังไม่เบื่อกันนะคะแต่ก่อนอื่นที่มาดูว่าวันนี้โบจะรีวิวอะไรเนี่ย ขอคนละหนึ่งไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจน้อยๆ <laughs> ให้โบได้ทำวิดีโอต่อๆไปนะคะ วันนี้นะคะที่โบจะมารีวิวเนี่ย ก็จะมาถึงคราวของ เอส แอล จี กันบ้างนะคะ ก็คือพวก เอส แอล จี นี่ก็คือย่อมาจาก small leather good นะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าใส่เหรียญ กระเป๋าใส่เงิน หรือว่ากระเป๋า ใส่เครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แบบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไม่ใช่แบบเป็นกระเป๋า แบบถือหรือกระเป๋าหิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้โบจะมาให้ดูชิ้นนี้กันค่ะ เป็นชิ้นที่โบได้มายังไม่นานเหมือนกันนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ ไม่ซูมหรือเปล่า เป็น Chanel เรียกว่า Chanel อ่า mini pouch นะคะ ก็คือจะเป็นไซส์อย่างที่บอกค่ะ อย่างที่ชื่อที่เรียกนะคะ คือเป็นไซส์มินินะคะ นางก็จะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะไซส์เล็กนะคะอ่าเท่าที่โบรู้เนี่ย รู้สึกว่าเขาก็ทำมาประมาณน่าจะไม่รู้ดิไม่โบก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะสาม สามไซส์หรือเปล่าโบก็ไม่แน่ใจ ก็คือไซส์นี้เป็นไซส์มินิใช่ไหมคะเราก็จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นไซส์ที่แบบใหญ่มากเลย ก็คือแบบเหมือนกับใส่แล็ปท็อปใส่ แล็ปท็อปอาจจะไม่ได้เนาะ แต่เอาไปแบบว่าเหมือนจะใส่ iPad อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่ไซส์นี้เนี่ยคือใช้ได้แค่น่าจะแบบใส่พวกลิปสติก ใส่กระจกหรือใส่อะไรแบบพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ใส่ไปในกระเป๋าถือหรือกระเป๋าที่เรากระเป๋าใหญ่ของเราอีกทีนึงนะคะ จะได้แบบ เอออะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรจุกๆจิกๆเนี่ยจะได้ไม่หกเลอะเทอะในไม่หกเลอะเทอะสิคือจะได้ไม่แบบว่าหกเรี่ยราดละเกียละกาดในกระเป๋าเรานะคะอ่าใบนี้เนี่ย โบได้มาเมื่อประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ ราคาของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ก็คือถือว่าราคาไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ยังราคาเท่าเดิมนะคะ ยังไม่ขึ้น อะไหล่นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยนางก็จะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ โบก็เลือกอะไหล่สีเงินมานะคะ หนังเนี่ยก็จะเป็นหนังเอ่อค่ะเป็นหนังคาเวียร์อีกเช่นเคย ก็คือแบบไม่ใช่ lambskin นะคะ แบบก็จะหนังของนางก็จะเป็นเนี่ย เป็นแบบไม่เรียบเนาะ ทำไมเลือกคาเวียร์ก็อีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าถ้าได้ดูคลิปวิดีโอที่ผ่านมาของโบนะคะ ก็จะเห็นว่าโบจะ มีกระเป๋า เป็นหนังคาเวียร์หมดเลยนะคะ ก็คือ โบคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมาะสมกับการใช้แบบงานของโบมาก ก็คือแบบสมบุกสมบันแล้วก็ไม่ต้องแบบดูแลรักษามากกันเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็น lambskin ก็เหมือนอย่างที่รู้กันค่ะ ก็คือนางไม่ค่อยจะแบบสมบุกสมบันเท่าไหร่ จะใช้นางเนี่ยก็ต้องแบบว่า baby ต้องแบบระมัดระวังนางกันนิดนึงนะคะ ไซส์เนี่ยโบก็ไม่แน่ใจนะคะไซส์เท่าไหร่แต่ว่านางจะ อันนี้เป็น iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะคะนางก็เนี่ยค่ะ จะไซส์ของนางก็จะอยู่ที่ นี่ก็จะเล็กกว่า iPhone เอ็กซ์ เอส Max นิดนึงนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะก็คือใส่โทรศัพท์ไม่ได้เนาะจะใส่ได้ก็จะเป็นพวก ลิปสติกหรือกระจกหรืออะไรแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยเงินหรือหรือแบบเป็นบัตรอ่าอะไรอย่างนี้ก็ได้เหรียญก็ได้นะคะ อ่า แล้วมาดูกันนะคะข้างในว่าเป็นยังไงซิปของนางเนี่ยอ่ะก็จะเป็นเป็นหนังนะคะก็คือจะเป็นสีเดียวกับข้างในกระเป๋าแล้วก็ข้างบนของกระเป๋านะคะ ข้างบนของกระเป๋าเนี่ยก็เป็น ผ้าเนาะนี่ซิปก็จะเป็นสีเงินนะคะตรงนี้ก็มีโลโก้ ซี ซี อยู่นะ เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้มีโลโก้ ซี ซี อยู่เนาะนี่ ซิปของนางเนี่ยโบชอบนะเพราะว่า นางลื่นนะคะเพราะว่าบางโบมีกระเป๋าอยู่ซิปอย่างเงี้ยเหมือนกับ เอส แอล จี หลายชิ้นเนาะ แต่บางชิ้นเนี่ยที่โบมีอยู่เนี่ยซิปของนางค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะคือมันไม่ลื่นอย่างเงี้ยค่ะโบก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเขายังใหม่อยู่หรือเปล่าแต่ อันนี้เนี่ยคือซิปเขาจะ เรียกว่าลื่นมากเลยค่ะรูดแบบไม่ติดอะรูดปืนรูดปืน <laughs> เหมือนบัตรเครดิตอะ <laughs> ข้างในนะคะ อ่าก็จะเป็น lining ด้วย เป็นผ้าเนาะเป็นผ้าสีแดงแล้วก็ สีแดงอะไรล่ะเขาเรียกสีแดงสีแดงเข้มเนาะคะ แล้วก็จะมี Chanel โลโก้อยู่นะคะชิ้นนี้ก็ นางก็ made in Spain นะคะนี่ ตรงหนังเนี่ยที่เป็น ที่เป็นเป็นโลโก้ Chanel ก็เป็นหนังเดียวกับข้างนอกนี้นะคะ แล้วด้านในของนางก็จะเป็น มี serial number นะคะ ก็หนังเนี่ยข้างข้างนอกก็จะคือหนังนี้ก็จะเป็นหนังเดียวกับ pouch นะคะแล้วก็จะมี serial number อยู่นะคะนี่ serial number ก็คือ เป็นหมายเลขของกระเป๋าชิ้นนี้นะคะก็จะ match กับ authenticity เป็นอ่ามันก็จะ match กับเป็น certificate ของ Chanel ที่มากับกระเป๋าตอนที่เราซื้อนะคะ serial number ข้างในก็จะ match กันนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูนะคะว่าเขาใส่อะไรได้บ้างนะคะ อืมโบจะให้ดู ที่โบ พกประจำนะคะ เดี๋ยวนะก็จะเป็น นี่ค่ะก็จะเป็นลิปสติกนะคะโบก็จะส่วนใหญ่ก็คือจะใส่ลิปสติกไปนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระจกค่ะ <laughs> ก็อีกเช่นเคยพกกระจกกับกระจกกับลิปสติกเนี่ยโบจะเป็นอะไรที่แบบขาดไม่ได้ <laughs> แล้วก็แค่นี้นะคะที่โบใส่ส่วนใหญ่โบจะไม่ใส่เหรียญหรือว่า บัตรนะคะ เพราะว่าโบก็จะมีอีกใบหนึ่งที่จะใช้สำหรับใส่บัตรแล้วก็ใส่เหรียญนะคะ มารูดซิปดูนะคะ อ่า นี่นางก็จะรูดได้แบบปิดได้พอดีอะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าลิปสติกเนี่ยบางทีเขาจะทำให้ กระเป๋าเนี่ยแบบเหมือน พองแล้วก็ป่องอะค่ะ เดี๋ยวนะ เราปิดแล้วก็มันก็ปิดสนิทอย่างนี้เนาะ นี่ แล้วก็ ทรงของนางหลังจากที่เราใส่ของเนี่ยลิปที่โบใส่ลิปสติกเนี่ยนางก็จะแบบป่องๆเห็นไหมคะ นางจะไม่เรียบเหมือนเรา ถ้าเกิดเราจะใช้ใส่บัตรอย่างเดียวนางก็จะเรียบเนาะ แต่โบจะใส่เอ่อลิปสติกนางก็จะแบบ นี่ค่ะ ก็คือจะป่องๆ นางก็จะไม่ไม่เรียบนะคะ ท้ายของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงขอบของเขาเขาก็จะเป็นแบบมนๆอย่างนี้นะคะ จะไม่ไม่เป็นแบบ เป็นสี่เหลี่ยมเป็นขอบซะทีเดียวนะคะ เขาจะเป็นมนๆสวยมาก <laughs> เนี่ยค่ะ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมไม่ซูม นี่อย่างนี้นะคะ สองข้างก็เหมือนกันนะคะโบอยากจะบอกว่าถ้าคนไหนที่แบบกำลังมองหา อยากจะได้ item ของแบรนด์ Chanel สักชิ้นหนึ่งนะคะ หรือว่า แบรนด์อะไรแบรนด์ Chanel แล้วกันนะคะ เพราะว่านางก็เป็นแบรนด์ Chanel ใครอยากได้แบรนด์ Chanel สัก item สักชิ้นหนึ่งนะคะ โบคิดว่าใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเขาราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ โบคิดว่าเขาเขาใช้ได้หลายอย่างมากอะค่ะ ก็คือ ใส่เหรียญเหมือนที่โบบอกอะค่ะ ใส่เหรียญใส่บัตรใส่อะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นางค่อนข้างแบบคือใช้งานสะดวกอะค่ะ ไม่ใหญ่แล้วก็เหมือนถ้าบางคนไม่อยากจะใช้กระเป๋าถือเวลาไปไหนมาไหนอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับพาแค่ใบนี้ใบเดียวใช้ แล้วก็ใส่ลิปสติกใส่แก้วกุญแจหรืออะไรอย่างนี้ก็คือใบเดียวก็ถือแบบสบายอย่างนี้เลยค่ะ ก็ถือแบบสวยๆนะคะอืม อ่าสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ หรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโบจะกลับมาตอบกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย